พวกเราเนี่ยเป็นพวกทิฏฐิจริตพวกเจ้าความคิดเจ้าเจ้าความเห็น กรรมฐานที่เหมาะกับพวกคิดมากนะก็คือจิตตานุปัสสนาสติปัฏฐานนะ กรรมฐานที่เหมาะกับพวกตัณหาจริตพวกรักสุขรักสบายอะไรเงี้ย ก็กายานุปัสสนานั้นเหมาะ งั้นครูบาอาจารย์รุ่นก่อนท่านจะฝึกกายานุปัสสนากันเป็นหลัก ของพวกเราสมาธิก็ไม่มี การจะเจริญกายานุปัสสนาแล้วให้ได้ผลดีจิตต้องทรงสมาธิมากพอนะ ถ้าสมาธิแบบพวกเราเนี่ยอ่อนด้อยเกินไป จะไปเจริญปัญญาดูร่างกายเนี่ยมันไม่ค่อยเจริญหรอก ทำยาก แต่คนที่สมาธิน้อย ก็ต้องใช้ กรรมฐานนะ โดยใช้วิปัสสนากรรมฐานนำหน้าเจริญปัญญาไป ดูจิตใจตัวเองนะเป็น พวกทิฏฐิจริตนะให้ดูจิตใจตัวเอง สังเกตไป จิตเดี๋ยวก็สุขเดี๋ยวก็ทุกข์เดี๋ยวก็ดีเดี๋ยวก็ร้าย หัดรู้ไปไม่ใช่เรื่องยากที่จะรู้ เพียงแต่คนทั่วไปมันละเลยที่จะรู้เท่านั้นเอง อย่างเราเดินอยู่นะแล้วมีคนมาชนเราเดินชนเรา ใจเราโกรธ คนทั่วไปเราก็จะไปมองสิ่งแรกเลยก็คือไปมองไอ้คนที่ชนเรา คนส่วนใหญ่ก็จะเป็นอย่างนั้น แต่ถ้าเราเป็นนักปฏิบัตินะเราถูกชนนะใจเราโกรธ เราดูใจที่โกรธ เราไม่ดูไปข้างนอกเรามาอ่านที่ใจตัวเอง เราเดินไปเห็นดอกไม้สวย พอเห็นดอกไม้สวยคนก็จะไปดูดอกไม้กัน แต่เรากลับข้างกับเขา เรามาเห็นจิตใจที่มีราคะ ชอบ เห็นดอกไม้สวยๆแล้วชอบ อยากได้รักอะไรเงี้ย เนี่ยกลับมาอ่านที่จิตใจตนเอง เพราะฉะนั้นการอ่านจิตใจตนเองก็ไม่ใช่เรื่องยากนะ เพียงแต่เราละเลยที่จะอ่าน
งานแรกของกรรมฐาน เราทำกรรมฐานไปแล้ว เราคอยรู้ทันจิตไป จิตมันจะตั้งมั่นขึ้นเป็นผู้รู้ได้ ตรงที่เรารู้ทันจิตว่าจิตมันเคลื่อนไปหรือมันไปทำอะไร จิตจะตั้งมั่นขึ้นโดยอัตโนมัติ นี่เป็นงานแรกของการทำกรรมฐาน ไม่นับถึงเรื่องการรักษาศีลอะไรอย่างนั้น นี่เรื่องของการฝึกจิตจริงๆ จุดตั้งต้นก็ฝึกให้จิตมันตื่นขึ้นมาเป็นผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบาน ให้มันตั้งมั่นขึ้นมา พระธรรมเทศนาของหลวงพ่อปราโมทย์ ปาโมชฺโช วัดสวนสันติธรรม แสดงธรรมเมื่อวันที่สองพฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่